พิมท้าทายรับบทเมียน้อย สาม เรื่อง เล่าเขินเหตุผลต้องหยุดเลิฟซีนกลางคัน หลังเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์มามากกว่าปี ได้รับละครไปแล้ว สาม เรื่อง แต่นักแสดงสาวพิม พิมประภา ตั้งประภาพร ยืนหนึ่งด้วยบทเมียน้อยทั้ง สาม เรื่องเช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าพิจารณาบทร่วมกับผู้จัดการ รวมไปถึงผู้ใหญ่ที่มอบโอกาสให้ มั่นใจในบทที่ชอตสายทิพย์ส่งมาให้ได้รับความสามารถถือเป็นความท้าทาย ถึงจะเป็นเมียน้อยทั้ง สาม เรื่อง แต่พิมบอกว่าแต่ละเรื่องมีมุมมองที่แตกต่างกันไป ส่วนฉากเลิฟซีนที่จัดหนักและเป็นภาพจำของสาวพิมไปแล้ว เจ้าตัวก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีใจหากคนจดจำการแสดงของตนได้ ถึงจะผ่านเลิฟซีนมาเยอะ แต่ก็มีหลุดเทคบ้าง ดาราสาวเล่าด้วยความขำว่าที่ต้องเทคไม่ใช่เพราะเขินหรืออะไร แต่เพราะดันท้องร้องขึ้นมาขณะกำลังเล่นฉากเลิฟซีน ทั้งๆที่กินข้าวไปแล้ว ก่อนเข้าฉากทำเอาอายเล่นต่อไม่ได้ แม้พระเอกอย่างพุฒ พุฒิชัยจะพยายามเล่นต่อ แต่สำหรับตนไม่ได้จริงๆ ยอมรับทั้งอายทั้งเขินไม่รู้จะทำตัวยังไง แต่ก็ยังเป็นเรื่องขำๆที่จดจำมาถึงทุกวันนี้ค่ะ